หมวดเพิ่นใส่คำว่าหมวดโรงเรียนประถมศึกษาหลวงพระบาง สบายดีหลวงพระบางสบายดีทุกคน มาต่อกันเนาะหลังจากที่ได้ซอกบ้านพักได้ละบัดนี้ก็สิพาทุกคนมาย่างซอกหาของกินสวยกันเนาะเพราะว่าออกมาจากสถานีรถไฟนครหลวงเวียงจันทน์มาฮอดหลวงพระบางก็ตอนอยากว่า 10 โมงยังเนาะแล้วก็ยังยุ่งๆน้อยๆหนึ่งเนาะก็ยังบ่ได้หากินข้าวเทื่อก็สิพาทุกคนมาย่างเลาะอยู่ที่บริเวณนี่แหละใจกลางเมืองเลยก็จะพาทุกคนมาย่างซอกหาแนวกินนำกันมาเบิ่งภาพบรรยากาศนำกันในเวลานี้อยู่ที่หลวงพระบางเนาะว่าจะเป็นแนวใดไป
เอาแล้วมาเบิ่งนี่มาเฝ้านี่
นี่บนนี้ก็คือจะเป็นตลาดกลางคืนเนาะกลางคืนนี่เพิ่นจะมีขายเครื่องต่างๆเดี๋ยวตอนแลงจะพาทุกคนมาย่างนำกันมาบรรยากาศดีแล้วเนาะถึงว่ามันจะอากาศจะร้อนแน่เย็นแน่เนาะช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะดี มาเบิ่งนำกันว่าตอนนี้เราอยู่บ้านใดอยู่บ้านหัวเสียงเนาะบ้านหัวเสียงเราจะไปทางใดเนาะไปทางนี้ดีกว่านะทุกคนอันนี้จะเป็นวงเวียนเลยแหละเนาะวงเวียนเลยไปซอกหาอย่างกินแล้วก็จะพาทุกคนพาเที่ยวจุดบริเวณนี้เนาะกลางคืนก็จะมีตลาดขายเครื่องต่างๆในตอนเก่าเนาะตอนที่ยังบ่ทันมีโควิดระบาดแต่ว่าตอนนี้บ่แน่ใจว่าจะเป็นแนวใดเนาะแต่ว่าได้สอบถามเพิ่นว่าบริเวณนี้ก็แม่นได้ขายเครื่องตามปกติแล้วเนาะวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่เท่าใดที่3เนาะบ่3กับ4นี่แหละเนาะอยู่ในรูปแบบในการเที่ยวหลวงพระบางอยู่เนาะไปซอกหาแนวกินนำกันตอนนี้ก็อยากเข้าแล้วทุกคนอ๋อเป็นสวนลานแรงเนาะเพิ่นมีเป็นเวทีได้แถวนั้นเพิ่นน่าจะเฮ็ดเป็นแบบว่าสไตล์คล้ายกับอยู่เวียงจันทน์เนาะก็ยามมื้อแลงเนาะอาจจะมีห้างหลายๆห้างมาขายเครื่องแล้วก็จะมามีร้านให้เฮานั่งเลือกซื้อเวลานี้ก็อยากว่า2 โมงเนาะแดดเปรี้ยงๆไปอ๋อน่าจะแม่นอีหลีเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็เกี่ยมที่จะมากางเต็นท์ขายเครื่องคือจะเป็นลักษณะคือเต็นท์แดงคืออยู่เวียงจันทน์เฮาเนาะเวียงจันทน์เขาจะขายประเภทเต็นท์แดงบ่ว่าก็คืออยู่ตลาดแคมป์ของนั่นเองอันนี้เสื้อผ้าคันเฮามาหลวงพระบางมาต้องมาซื้อแบบเครื่องแบบนี้โอ้เพิ่นมีการประดับประดาใหม่เดี๋ยวนี้นะมีการตกแต่งใหม่นี่จะเป็นโรงแรมนั่นกับนี่ ข่อยมักสไตล์ในอันของหลวงพระบางรูปเฮือนซานของหลวงพระบางนะสถานที่ต่างๆแบบว่ามันเป็นเอกลักษณ์ขนาดแตกต่างจากจุดอื่นๆเลยเนาะเมืองหลวงพระบาง อันนี้น่าจะแม่นเป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงหลวงพระบางเนาะนี่อยู่ทางกำนี่เลยถนนเส้นนี้นี่ทุกคนเบิ่งเฮือนยอดหลายเนาะสไตล์แบบโอ้บ่สร้างจะไปดอกแบบเฮาหลงไหลในลักษณะที่เป็นแบบนี้หั่นนะมันมีสถานที่นี่มีเมืองนี้เมืองเดียวเนาะทางภาคเหนือนี่เขามาเที่ยวนี่ต้องแนะนำเลยแหละเที่ยวสุดๆก็คือต้องมาเที่ยวหลวงพระบาง ต่อมาจะเป็นบ้านป่าขาม บ้านป่าขาม ขนาดตู้ ATM ก็ยังเฮ็ดเป็นลักษณะเป็นแบบไม้เนาะเป็นทรงไม้ต่างจากอยู่เวียงจันทน์บอกเวียงจันทน์จะเฮ็ดเป็นลักษณะเป็นตู้แบบอะไรต่างๆนี่ก็ห้านแลกเปลี่ยนก็จะเป็นประมาณนี้สไตล์นี้เลยนะต่อมาก็จะแม่นเป็นหอสมุดแขวงหลวงพระบางหอสมุดแขวงหลวงพระบางรูปทรงหลังคาเนาะก็จะเป็นแบบว่าเพิ่นจะมุงด้วยเป็นหินเป็นดินขออันนี้จะเป็นเอิ้นว่าแผนกแถลงข่าวและวัฒนธรรมหอสมุดกลางแขวงหลวงพระบางเนาะเวลาเปิดก็คือ เปิดตั้งแต่เวลาวันจันทร์หาวันศุกร์อ๋อคือมื้อนี้วันเสาร์ปิดแน่นอนแล้วเนาะนี่จะเป็นเครื่องของขายที่ระลึก
ตัวนี้มีสอง มันมีสอง
เป็นกระเป๋า
มันออกก็เลยจะเศร้า
มีทั้งเป็นกับมีหลายแบบหลายสีสัน
กระเป๋าตัวได้เนาะ
บูฮานแบบสไตล์แบบดั้งเดิมเนาะสมเป็นเมืองมรดกโลกเนาะเป็นเขตที่รักษาวัฒนธรรมได้ดีหลายนี่วัดตัวนี้สุดยอดเลยสวยงามหลายกำแพงนี่เพิ่นก็มีการให้ความสะอาดใหม่เนาะแล้วก็เส้นทางมันก็มีการปลูกใหม่อากาศก็เริ่มดีละเริ่มเย็นมาละหากลับจากโมงนึงเนาะ2 โมงปลายอากาศเย็นดีแล้วเฮ้ยโบแมน2 โมงเนาะขอโทษหลายๆ12 โมงปลาย12 โมงปลายหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งเฮ้ยเครื่องซื้อเป็นของฝากให้กับเด็กน้อยนะโอ้งามนะฮะ สุดเท่าไหร่เอ้ยขออนุญาตถามหน่อยคือสุดเลย
อันนี้ว่าชุดหนึ่ง55
โดย อืม
ชุดหนึ่ง55เอากระลด
คือเสื้อนี่ดิ
เสื้อตัวนี้อันนี้เหรอผืนหนึ่ง50เอากระลดให้
โดย
เอาบ่เอากระลดให้
เป็นแพรอหย่างเจ้า
เทไฟ
แพรฝ้าย
เทตัวนี้เทตัวนี้ เทตัวนี้มันเทบางกว่าตัวนี้
เป็น
ยามฮ้อนส่วนแล้วเขาใส่ตัวนี้คันยามหนาวเราก็มาใส่แขนไฟ
งามงาม
เข่าล้วนวะเอาเข่าล้วนส่วนแล้วเขามาใส่เข่าล้วนกับตัวสร้าง
อ๋อ ได้ถามคือเห็นชุดเด็กน้อยอ่ะชุดเด็กน้อยอ่ะชุดเท่าไหร่ชุดเด็กน้อย
ผู้ชายขนาด
อ่ะ
สุดผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงหรือผู้ชายตัวนี้น้อยตัวนี้ได้นะ
โตชุดผู้ชายนี่เหรอ
โดยชุดเด็กน้อยปะ ชุดตัวหงซ่าน
อันนี้ว่ะ นี่ว่ะตัวนี้
โดยสองชุดนี่แหละ
ตัวนี้ชุดหนึ่ง35
อืม
เอากันลดให้30เป็นชุดผู้ชายอันนี้ชุดผู้หญิง
เดี๋ยวน้องยางกลับมาก่อนเดี๋ยวสิมาแวะเบิ่งตื่มเด้อขอบใจหลายๆ
ตัวนั้นเป็นสิ้นอันนี้เป็นสิ้น ตัวนั้นเป็นโซ่
นี่อันนี้เราอยู่บริเวณทางด้านหลังของพระธาตุด้านลุ่มของพระธาตุภูสีเนาะเราขึ้นไปก็จะแมน อันนี้เป็นหอ พิพิธภัณฑ์ แห่งชาติหลวงพระบางบ่ฮู้น่าจะแม่นเพิ่นปิดเนาะยังบ่ให้บริการเทื่อตี้เนาะ มาเบิ่งก่อนอ่านแจ้งการก่อน หอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเริ่มตั้งแต่วันที่8ธันวาคมนี้เป็นต้นไป ทางเขาจะเปิดให้บริการจาก8ธันวาคมนี้เป็นต้นไปเนาะ อ๋อก็คือเพิ่นเปิดให้บริการละเปิดให้เข้าแล้วแต่ว่าอาจจะเปิดแต่เป็นช่วงเช้า ฉะนั้นก็คือเพิ่นบริการ เป็น morning 8โมงหา11โมงโอ้ฉะนั้นก็คือมื้ออื่น นี่เขาก็ต้องได้มาเนาะมาเบิ่งตอนเช้าแล้วก็ตอนแลง ตอนแลงก็จะแม่น1โมงแต่ตอนนี้10 12โมงน่าจะพัก นั่นก็เข้าได้เนาะ เที่ยวชมภายด้านใน ตื่ม เดี๋ยวนี้ก็มีแผนขึ้นกันเนาะจะพาทุกคนเข้าไปชมภายด้านในตื่ม เป็นหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบางหรือว่าเป็นพระราชวังเก่านั่นแหละเนาะแต่เป็นหอพิพิธภัณฑ์ ทู่ทางขึ้น ยาวเหยียด เดี๋ยวจะพาทุกคนขึ้นคือกันเนาะขึ้นเที่ยวชมคือกัน แต่ตอนนี้พาทุกคนย่างชม ย่างชมตามสายทางเนาะย่างชมเฮือนซานแล้วก็ย่างชมสถานที่ต่างๆตามสายทางกันก่อน เพราะว่า เรามีเวลาจำกัดเนาะในการท่องเที่ยวครั้งนี้ในการพาทุกคนซ้อมนี้ก็คือมาได้แต่2มื้อเนาะก็คือวัน เสาร์และวันอาทิตย์เท่านั้นเองเนาะเพราะว่าวันจันทร์หาวันศุกร์ใครก็ต้องได้กลับไปเฮ็ดเวียกประจำแล้วอยู่แล้วเนาะ ก็ได้มีจำกัดในการเดินทางมาจังซี่ เขาจะย่างไปพูดเนาะไปสู้ไปเบิ่งพูดเนาะจนฮอดพูดเนาะก็ ไปน้ำกัน เห็นแล้วเด้ออันนี้ก็เป็นเส้นทางสอดออกไปคือกัน ในระยะนี้ก็เห็นหลายๆบริษัทท่องเที่ยวกับมีการปิดตัวคือกันเนาะ เพราะว่าตามสายทางเส้นนี้ เพิ่นจะเปิด ให้เป็น จุดท่องเที่ยวทั้งเป็นห้างขายอาหารเนาะทั้งเป็น บริษัทต่างๆคือที่เราเห็นนี่ มีแทงธนาคารเพราะคันแบบ คันเปรียบเทียบใส่อยู่บ้านเราเนาะ เราจะเห็นแบบมันจะเป็นตึกสูงๆมันว่าคันเป็นธนาคารเป็นตึกสูงๆเป็นสาขาแล้วก็จะเป็น ก่อสร้างในรูปแบบที่ทันสมัยแต่ว่าอยู่ในหลวงพระบางมันจะเป็นสไตล์แบบนี้ถึงว่าเจ้าสิเป็นบริษัทใหญ่ส่ำใดเนาะ ส่ำใดก็อย่าเจ้าก็ต้องได้อยู่ในรูปแบบนี้รักษาสภาพเป็นแบบนี้ ร้านอาหารหรือเรือนพัก อ้าว ประกาศขายซ้ำเนาะ มันบ่แม่นอะไรเด้ทุกคนเนาะประกาศขายซ้ำนี่ นอนโควิดเนาะพักโดนหลายก็จนได้ขายเนาะ ขนาด การประดับประดาเนาะการตกแต่งของเพิ่น ก็ยังรูปทรงแบบเฮาแนมไปไกลๆไปแม่นทุกคนแนมไปเบิ่งจังซี่แนมไปไกลมันจะมีแบบงานซานมันจะเป็นแถวแล้วก็มีความเป็นระเบียบแล้วก็เสมอคือกันแล้วก็คือกันเบิดเลย นี่ อันนี้ก็จะเป็นประเภทอย่างเซลาโต้น่าจะเป็นห้างกาแฟเนาะ ข่อยบ่สร้างที่จะบรรยาย ให้ทุกคนได้รับชมนำกันเนาะเอาแบบว่าเฮาก็มีอันใดเฮาก็แลกเปลี่ยนนำกันเนาะก็สิพาทุกคนล้มกับทุกคนไปนี่แหละก็เบิ่งภาพบรรยากาศนำกันไปเพราะว่าจะเน้นเนาะพาทุกคนชมภาพบรรยากาศในตัวเมืองเนาะเบิ่งอาคารสิ่งก่อสร้างต่างๆเนาะแล้วก็เบิ่งการเปลี่ยนแปลงไปของตัวเมืองจังซี่ก็จะพาทุกคนย่างเลาะไปจังซี่แหละเนาะเพราะว่า จุดประสงค์ก็คือว่านั่นแหละเนาะก็พาทุกคนมาย่างเที่ยวชม สิ่งก่อสร้างทางซานแล้วก็ความเป็น หลวงพระบางเนาะ เราสังเกตเบิ่งที่ฝา ประตูเรือนของเพิ่นเนาะจะเป็นลักษณะแบบนี้ จะหาชมได้ยากหาเบิ่งได้ยากเลยเนาะอยู่จุดอยู่เวียงจันทน์โน่เลยเนาะเวียงจันทน์นี่โน่เลยหลวงพระบางเท่านั้นเอง แบบนี้ สวยงามบ่ทุกคนงามบ่มีความเป็นเอกลักษณ์ ถามว่านักท่องเที่ยวหลายบ่มันก็จะบ่หลายปานใดเนาะถ้าว่าเราเทียบใส่แต่ก่อนเพราะว่าระยะนี้มีแต่คนนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็แขวงอื่นที่เขามาเที่ยวเท่านั้นเองคนที่เป็นชาวต่างประเทศเนาะชาวต่างชาติก็ยังบ่มีซะนะ นี่ก็จะเป็นร้านบาร์ ต่างๆ ก็จะพาทุกคนไปหลายๆสถานที่เนาะเท่าที่จะพาไปได้แล้วก็เท่าที่จะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนได้เนาะก็จะพาทุกคนไป ฮอดแล้ว บริการส่งทั้งฟรีทั้งทีเนาะร้านอาหารหลวงพระบาง ไปต่อ นี่ นอกจากนี้มันก็มีหลายเนาะก็บ่มีแต่สู่เฮา มาเที่ยวอันนี้จะเป็นโรงเรียนเลี้ยงเด็กหลวงพระบางเป็นโรงเรียน เลี้ยงเด็กอนุบาลหลวงพระบาง ขนาดโรงเรียนเนาะก็ยังมีสไตล์เป็นแบบนี้เลย มาเบิ่งนำกันเนาะว่ามีฮอดปอใดเนาะ สไตล์หลังคาก็จะเป็นดินขอเป็นลักษณะคือเป็นสองชั้นโรงเรียนก็ได้แบบนี้มีความเป็นเอกลักษณ์นั่นแหละเนาะทุกคน เป็นเพราะเหตุผลนี้แหละเนาะจึงอยากจะพาทุกคนมาเที่ยวชมหลวงพระบางอยากไปนำเสนอทุกคนได้เห็นก็คือ มันมีความที่แตกต่างแล้วก็เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะเลยหั้นนะเห็นบ่เห็นบ่เบิ่งจากเสารูปทรงเสา เมืองหลวงพระบางเองก็เป็นเมืองที่บ่ได้ใหญ่เนาะก็บ่ได้ใหญ่หลายหรอกก็เราก็สามารถย่างอ้อมถ้าเราตั้งใจที่จะย่างอ้อมก็สามารถย่างอ้อมทั่วตัวเมืองได้คือกันเนาะเบิ่งรูปลักษณะของเสา มีความเป็นเอกลักษณ์สุดๆเลยแหละเนาะทางด้านเทิงก็เป็นลักษณะเป็นสันเนาะเป็นสันแล้วก็เป็นน่าจะเป็นดินจี้นะเพิ่นก่อลงมาก็เป็นเสาลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็หักเหลี่ยม ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือเป็นโรงเรียนอนุบาลประถมหลวงพระบางเนาะอยู่ท่านสิว่าอยู่แถวใจกลางก็ว่าได้เนาะหากว่าข้อยเว้าผิดพลาดประการใดเนาะเป็นการนำเสนออันใดผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเนาะเพราะว่า <laughs> ก็ด้นปีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้เป็นอันนั้นแน่เนาะบ่ได้อยู่นี่แน่ก็ข้อมูลบางอันก็อาจจะบ่ละเอียดก็ขอโทษขออภัยทุกคนเนาะก็จะนี่แหละอันใดที่สามารถนำเสนอได้ก็จะนำเสนอแต่พาทุกคนเที่ยวชมแบบนี้ละไปสบายดีถามเนี่ยมีร้านให้เพิ่นให้เช่ารถจักรบ่
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วลองถามหานี่
ร้านนี้บ่
เออลองถามเขาเจะได้เบิ่งตะกี้เขาเจ้าเซาเลยหาเนี่ยเราที่อยู่ที่ร้านขนม
ร้านขนมนี่เนาะอ่ะโดยมาซอกเช่ารถจักรกันเนาะนำหาเจ้าของก่อนนะสบายดีเอ้ยอันมีรถจักรให้เช่าบ่
ตอนนี้บ่มีเถอะ
พอจะรู้บ่ว่ามีจุดใดที่เขาจะให้เช่ารถจักรนี่
บ่แน่ใจอะบริษัทหลายบริษัทบ่เปิดอะ
อืมขอบใจ เจอปัญหาแล้วเนาะตอนนี้ เจอปัญหาแล้วเพราะว่าหลายบริษัทเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดเนาะ ก็คือเราจะซอกเช่ารถได้จั่งใดบัดนี้ ก็ต้องได้หาทางแหล้วเนาะบัดนี้บางเทื่ออาจจะได้ เหมารถเป็นรถสองแถวแบบเมื่อกี้นี้ไป อยากจะไปตาดกวางซีตอนนี้เนาะตอนนี้แหละ แต่ตอนนี้ย่างซอกก่อนเนาะ ถัดต่อมาทางด้านนี้ ก็จะเป็นโรงเรียนประถมสมบูรณ์หลวงพระบาง นี่ เอามาเบิ่งนำกัน เป็นอะไรเมื่อกี้นี้เป็นอนุบาล เป็นโรงเรียนเล่นเด็กเนาะ นี่ กะข้ามเพียงแต่ข้ามกำแพงหน่อยเดียวเนาะนี่นะเฮาย่างข้ามมาทางนี้ก็ได้คือกันเนาะแต่ว่าพาออกคือคนย่างออกมาเนาะโอ้ย คนบ่ฮู้เนาะคนบ่ฮู้ โอ้ย หลังคา เบิ่งรูปร่างลักษณะมันคือกันหมดเลยเนาะ ต่างๆ ก็บ่หลาย หมวดเพิ่นใส่คำว่าหมวดโรงเรียนประถมศึกษาหลวงพระบาง เบิ่งจากประตู เนาะประตูเข้าแล้วก็ปล่องเยี่ยม เขาจะสังเกต <laughs> ก็คือเพิ่นว่าเนาะหลายบริษัทท่องเที่ยวก็ปิดโตลงแล้วก็บางบริษัทก็ประกาศขายร้านอาหารก็ยังเปิดให้เช่าอยู่คือเห็น โอ้ย นี่แหละเนาะพิษของโควิด-19 เฮ็ดให้หลายๆอย่างเปลี่ยนไปหลายๆธุรกิจเพิ่นก็มีการปิดโตลง ร้านอาหารตำหนักลาว ตำหนักลาวตำหนักลาวนี่เห็นอยู่เวียงจันทน์ก็มีเด้ร้านอาหารตำหนักลาวนี่ บ่มีแต่อยู่ในหลวงพระบางเนาะคือเส้นทางอัน แถวๆวัดอันองค์ตื้อนะ ที่พาทุกคนไปตอนนั้นนะ อาคารในบัญชีอนุรักษ์ บ้านวัดแสน มีอย่างแน่เนาะเฮามาเบิ่งนำกัน โอ้ มีหลายจุดได้นี่เนาะ มีหลายจุดมีหลายสถานที่ วิลล่าแสนสุขอันนี้จะเป็นโรงแรมคือกันเนาะโรงแรมคือกัน โรงแรมคือกัน นี่ วัดแสนสุขุมอะวัดแสน สุขาราม สวยงามนะทุกคน เดี๋ยวแวะหน่อยหนึ่ง เรื่องรายละเอียดแล้วกับประวัติต่างๆในวัดในหลวงพระบางข่อยกับบ่ค่อยจะ รู้ปานใดดอกเนาะ ทุกคนเบิ่งไหมความสวยงามของวัด พุ่นเนาะ ลวดลายต่างๆ แม่นมีความสวยงามมีความประณีตหลาย เบิ่งแต่หอกองของเพิ่นเนาะ ก็ยังสวยงาม เพิ่นปี1980อาคารสถานที่วัดวาอาหารนี่ สวยงามเบิดเนาะสวยงามเบิด ข้อยจนแบบบ่สร้างที่จะบรรยายให้ทุกคนได้เข้าใจแนวใดเนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนย่างเลาะแล้วเราก็เบิ่งภาพบรรยากาศไปนำกัน เนาะเพราะว่าย้านเนาะย้านแบบว่าเราเว้าหยังผิดพลาดไปซั้นนะ อันนี้ก็จะแม่นเป็นกุฏิเนาะกุฏิของครูบาอาจารย์เพิ่น อันนี้จะเป็นเหือช่วงเหือช่วงเนาะ อันนี้น่าจะแม่นเป็นศิลาจารึกบ่ หรือว่าเป็นรอยตีนพระบาทบ่ จุดนี้ ไป ถือว่า ย่างมาไกลเติบเลยเนาะย่างมานี่ก็ย่างมาไกลเติบแล้วก็ ถือว่ายาวพอสมควรแล้วเนาะในวิดีโอนี้ก็ได้ ก็สิได้ขออนุญาตจบวิดีโอนี้เอาไว้เพียงเท่านี้กันต่อก่อนเนาะแล้วก็เอาไว้ต่อวิดีโอถัดไป ว่าจะพาทุกคน ไปเบิ่งจุดเด็ดตืมอีกเนาะขอจะตัดออกไปเป็นตอนเป็นตอนแล้วกันเนาะแต่ยังอยู่ในหลวงพระบางนี่แหละทุกคนเนาะฝากทุกคนติดตามกันตืมฝากทุกคนถ้า เป็นกำลังใจให้ค่อยตืมเนาะเอาไว้หับชมวิดีโอถัดไปกันต่อก็ต่อเนาะโอ้ย แบบ เราได้มาสัมผัสกับตัวเองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคแบบมันคักเลยแหละเนาะถ้าเราได้มาแล้ว แนะนำมาเนาะหากว่าผู้ใดมีโอกาสได้มาที่หลวงพระบางก็มาได้เนาะมาช่วงนี้ก็คือสะดวกสบายเนาะทั้งเพราะว่ามันมีรถไฟแล่นแล้วช่วงนี้มาได้เที่ยวชมได้เนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบใจนำทุกท่านเข้ามารับชมขอบใจนำทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้เนาะ พาทุกคนย่างชม วัดย่างชมสถานที่ต่างๆสิ่งก่อสร้างต่างๆเนาะอยู่ เส้นทางเส้นนี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอถัดไปว่าจะพาทุกคนไปเบิ่งเส้นทางเส้นไหนเติมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สบายดี